เรื่องบาปประหลาด โดยแดนสุดสาคร เมื่อครั้งสมัยพุทธกาลมีกุลบุตรผู้หนึ่งเกิดในตระกูลพราหมณ์ที่เมืองอุชเชนี แคว้นอวันตี กุลบุตรผู้นี้มีลักษณะโดดเด่นกว่าใคร นั่นคือมีรูปร่างหน้าตาที่งดงาม มีผิวพรรณเนียนละเอียดผุดผ่องเหมือนทองคำ เศรษฐีผู้เป็นบิดามารดาจึงให้ชื่อว่ากาญจนะ แปลว่าทองนั่นเอง เหตุที่กาญจนะมีผิวพรรณผุดผ่องดุจทองคำนี้ เป็นเพราะชาติที่แล้วได้ทำบุญด้วยทองคำเพื่อก่อสร้างสิ่งที่เคารพบูชาทางศาสนาอยู่เป็นนิจ เกิดชาตินี้จึงมีผิวพรรณอันงามละเอียดเป็นเลิศกว่าใคร กาญจนะมีโอกาสได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธองค์ จนซาบซึ้งในรสพระธรรมและออกอุปสมบทในเวลาต่อมา ผิวพรรณที่ผุดผ่องของพระกาญจนะนั้น พอได้ห่มผ้าเหลืองก็ยิ่งเปล่งปลั่งมากขึ้น แลดูงดงามจนผู้คนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นพระพุทธเจ้า โอ้ องค์สมเด็จพระพุทธเจ้า เป็นบุญที่ได้พบ ไม่ใช่หรอกโยม อาตมาชื่อกาญจนะ เป็นศิษย์ของพระพุทธองค์ท่าน นอกจากจะมีผิวพรรณงามผุดผ่องแล้ว พระกาญจนะยังศึกษาพระธรรมได้อย่างแตกฉาน สามารถแสดงธรรมได้อย่างจับใจไม่เพียงเท่านั้นในเวลาต่อมา พระกาญจนะได้ปฏิบัติธรรมจนบรรลุเป็นพระอรหันต์ เป็นที่นับถือแก่ชาวเมือง แม้แต่เทวดายังให้ความเคารพ จะกล่าวถึงบุตรชายของเศรษฐี ชื่อโสระยะ โสระยะมีนิสัยหยาบกระด้าง ไร้ความปราณีต่อใครๆ นายท่านข้าหิว โปรดให้ทานข้าด้วยเถิด เมื่อมีคนยากจนมาขอทาน นอกจากโสระยะจะไม่ให้แล้ว ยังขับไล่อย่างรังเกียจ ไปให้พ้นไอ้พวกเสนียดจันทาน โสระยะมีเมียหนึ่งคนและลูกอีกสอง อายุ 4-5 ปี ท่านพี่ลูกอยากมาหา พาออกไปก่อน ข้ากำลังกินเหล้า โสระยะเป็นคนเอาแต่ใจตนเป็นที่ตั้ง ไม่สนใจความรู้สึกคนอื่นแม้แต่ลูกเมีย นอกจากสุรายาเมาแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่โสระยะโปรดปรานก็คือ เรื่องกามราคะ ดังนั้นบรรดาทาสในเรือนจึงถูกนำมาบำเรอกามแก่โสระยะด้วย ทำไมไม่อึมวะ ผอมก็ผอม เอาก็ได้แก้ขัด นี่นางนันทา เดี๋ยวนี้ไม่มีทาสหญิงมาใหม่บ้างเหรอ ไม่มีเจ้าค่ะ ถ้ามีสวยๆขาวๆอึมๆมาสมัคร รับไม่อั้นนะ เจ้าค่ะ แล้วคืนนี้เอาทาสคนไหนไหมคะ เดี๋ยวจัดให้ ไม่เอาเว้ย เบื่อหน้าเดิม ข้าไปหานางคณิกาดีกว่า แม้แต่หญิงคณิกาโสระยะก็ไม่เว้น โสระยะใช้ชีวิตอย่างสำเริงสำราญกับสุรานารีเช่นนี้เรื่อยมา วันหนึ่ง พระกาญจนะได้รับนิมนต์มาทำพิธีทางศาสนกิจ และได้พำนักอยู่ที่สำนักสงฆ์ไม่ไกลจากบ้านของโสระยะนัก เช้าวันนั้นโสระยะยืนอยู่ตรงระเบียงชั้นสองของบ้าน สายตามองไปข้างนอกซึ่งเป็นถนนอยู่หน้าบ้าน เห็นชาวเมืองต่างเดินไปมาเพื่อประกอบภารกิจของตน เวลานั้นพระกาญจนะร่วมกับพระภิกษุลูกอื่นได้ออกมาบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านของโสระยะ โสระยะซึ่งยืนอยู่ตรงระเบียง มองเห็นพระกาญจนะที่มีผิวพรรณขาวนวลละเอียดผุดผ่องเช่นนั้น ก็คิดพิเรนเอาพระกาญจนะมาเปรียบกับผู้หญิงว่า โห พระรูปนั้นผิวขาวสวยจัง อย่างนี้น่าจะมาเป็นเมียเรา ด้วยบาปที่คิดอกุศลจาบจ้วงต่อพระอรหันต์จึงทำให้โสระยะกลายเป็นผู้หญิงทันที เฮ้ย โอ้ ว้าย อะไรกันคะนี่ โสระยะตกใจยิ่งนัก อ้ายอ้ายทำไมฉันเป็นผู้หญิง โสระยะวิ่งร้องลั่นเข้าไปในห้อง ว้ายว้ายช่วยหนูด้วย พ่อกับแม่ได้ยินเสียงร้องจึงออกมาดู เห็นโสระยะในร่างผู้หญิงก็จำไม่ได้ เจ้าเป็นใคร เข้ามาอยู่ในบ้านข้าได้ยังไง พ่อกับแม่ข้าคือโสระยะไง นี่เจ้าเล่นตลกอะไร โสระยะลูกข้าเป็นผู้ชาย ใช่ แต่อยู่ๆหนูก็เป็นผู้หญิง ซึ่งมันเป็นไปได้ยังไงหนูก็ไม่รู้ แน่ละ ใครจะไปเชื่อฮึเจ้าอย่ามาเล่นตลก เจ้าคงเป็นหญิงคณิกาที่โสระยะพามาเสพสุขใช่ไหม ไม่ใช่ งั้นเจ้าก็คงเป็นโจรขโมย เฮ้ย ไอ้พวกบ่าวไพร่มาจับนางขโมยคนนี้ไปทุบตี แล้วส่งให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองทำโทษ ว้าย บ่าวไพร่ผู้ชายกลูกันมา โสระยะเห็นท่าไม่ดีจึงวิ่งหนีไป โสระยะวิ่งหนีออกจากบ้าน ช่วยด้วย วิ่งไปตามทางเรื่อยๆ จนเหนื่อยถึงหยุด โอ้ยยังงงไม่หายว่าตนเป็นผู้หญิงได้ยังไง และถึงแม้ร่างกายจะเป็นผู้หญิง แต่จิตใจยังเป็นผู้ชาย จึงเป็นผู้ชายในร่างผู้หญิง ต่อมาโสระยะก็รู้สึกหิว หิวว่า เงินก็ไม่มีติดตัว แต่มีเครื่องประดับโสระยะจึงถอดเครื่องประดับออก ต้องเอาไปขาย ว่าแต่จะขายให้ใคร แถวนี้ก็ดูมีแต่คนจน ลุง แถวนี้มีบ้านคนรวยไหม ฉันจะเอาเครื่องประดับพวกนี้ไปขาย ฉับพลันก็มีชายสองคนเข้ามาแย่งเอาเครื่องประดับจากมือโสระยะแล้ววิ่งหนีไป ว้ายว้าย เอาของฉันคืนมา ลุงช่วยฉันด้วย ช่วยยังไงล่ะ ลุงแก่แล้วตามมันไม่ทันหรอก เอ็งไม่น่าเอาของมีค่าออกมาเปิดเผยนี่นา ที่นี่มีแต่คนอดอยากขโมยขโจรเยอะ โสระยะจึงเดินออกไปจากที่นั่นอย่างท้อใจ โธ่ ความหิวทวีมากขึ้น เห็นเขาขายอาหารอยู่ข้างทางจึงเข้าไปขอ ขออาหารให้ข้าบ้างเถอะ แต่คนขายไม่ให้ อะไรกัน ของซื้อของขายมาขอฟรีได้ไง อยากกินก็เอาเงินมาซื้อ ข้าไม่มีเงิน งั้นก็ไม่ได้กิน โสระยะเดินออกไปอย่างผิดหวัง ยิ่งนานความหิวก็ยิ่งรุนแรงจนทนไม่ไหว จึงยอมแบมือขอเงินคน ข้าขอเงินไปซื้ออาหารด้วยเถิด แต่ไม่มีใครให้ซ้ำยังโดนดูถูกเหยียดหยาม
ไปให้พ้นพวกจันทานน่ารังเกียจ
โสระยะนิ่งอึ้งตะลึงงันเพราะเขาก็เคยดูถูกพวกจันทานคนชั้นต่ำไว้เยอะไม่เคยให้ทานใครมาวันนี้กรรมสนองเขาต้องมาเที่ยวขอเงินคนอื่นไม่ต่างจากขอทานและโดนดูถูกว่าเป็นพวกจันทานบ้างมันช่างอับอายและเจ็บปวดเหลือจะเอ่ยและตอนเขาดูถูกคนอื่นคนอื่นก็คงเจ็บปวดเช่นนี้หนอโสระยะรู้ซึ้งถึงหัวอกคนจนแล้วต่อไปจะไม่ดูถูกใครอีกแม้จะโดนดูถูกแต่ด้วยความหิวจนไส้กิ่วแทบหมดเรี่ยวแรงโสระยะจึงบากหน้าเดินขอเงินคนอื่นต่อขณะนั้นได้มีชายท่าทางกักขระคนหนึ่งมาพบ
นางจันทานคนนี้ก็สวยดีอยู่หรอก
ชายคนนั้นจึงบอกแก่โสระยะ
นี่นางจันทานข้าจะให้เงินเองไปซื้ออาหารแล้วเองต้องไปเป็นเมียข้า
ฮะนี่ข้าต้องไปเป็นเมียเองเลยเหรอ
ใช่สิหรือจะยอมอดตาย
โสระยะเคยกินอยู่อย่างราชาไม่เคยอดอยากมาก่อนพออดถึงได้รู้ว่ารสชาติของความหิวโหยนั้นมันทรมานเพียงใด โอ้ยหิวความหิวมันทรมานอย่างนี้มีหน้าผู้คนจึงทำทุกอย่างเพื่อปากท้องแม้บางครั้งจะผิดก็ตาม ทนหิวไม่ไหวในที่สุดโสระยะจึงยอมตกลงอิ่มท้องไว้ก่อนแล้วค่อยหาทางเอาตัวรอด ชายคนนั้นจึงให้เงินแก่โสระยะไปซื้ออาหารกินอิ่มหนำสำราญแล้วชายคนนั้นจึงชวน
คราวนี้เองต้องไปกับข้า
ไปไหน
ก็ไปบ้านข้าสิไปเป็นเมียข้าไงข้ามาจากแคว้นอื่นมาทำธุระที่นี่ข้ากำลังจะกลับ
โสระยะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปไหนจึงยอมไปกับชายคนนั้นแต่ข้าไม่ยอมเป็นเมียแกหรอกข้าจะหาทางเอาตัวรอด จนกระทั่งมาถึง
บ้านข้าแล้วเข้ามา
พอเข้าไปในบ้านชายคนนั้นก็กอดปล้ำโสระยะทันที
เป็นเมียข้าเสียเถอะ
ว้ายอย่า
ทำไมเองจะเบี้ยวข้าหรือนางจันทาน
โสระยะขัดขืนแต่คงลืมไปว่าตนอยู่ในร่างของผู้หญิงเลี้ยวแรงจึงมีแค่แรงหญิงเลยสู้แรงชายไม่ได้ในที่สุดโสระยะก็เพลียงพล้ำถูกชายคนนั้นปลุกปล้ำทำเมียแม้ร่างกายจะเป็นหญิงแต่จิตใจเป็นชายโสระยะจึงเหมือนถูกผู้ชายด้วยกันกระทำชำเราความรู้สึกจึงขยะแขยงเป็นอย่างยิ่งทำให้นึกถึงเมื่อก่อนที่ตนเคยใช้อำนาจนำตัวผู้หญิงมาบำเรอกามซึ่งบางคนก็ไม่เต็มใจแต่ไม่อาจขัดขืนความรู้สึกของพวกเธอก็คงไม่ต่างอะไรกับตนที่กำลังถูกข่มขืนอยู่ตอนนี้โสระยะจึงรู้ซึ้งถึงหัวอกคนถูกข่มขืนว่ามันเจ็บปวดขยะแขยงเพียงใดหากกลับไปเป็นชายได้จะไม่บังคับข่มขืนใครอีกแล้วพอขืนใจโสระยะเสร็จสรรพชายคนนั้นก็แผ่สองสลึงพลอยหลับไป ไอ้บ้าข่มขืนกูโสระยะจึงรีบนุ่งผ้าและหลบหนีไปหากจะหนีไปตามถนนก็กลัวมันจะตามมาลากตัวกลับจึงหนีออกทางหลังบ้านซึ่งเป็นป่าละเมาะมีบ้านผู้คนอยู่ห่างๆจนมาถึงบ้านหลังหนึ่งและเห็นหญิงชรากำลังทำอะไรง่วนอยู่โสระยะจึงเข้าไปหาและขอความช่วยเหลือ ยายช่วยข้าด้วย เอ็งเป็นใครมาจากไหนและจะให้ข้าช่วยอะไร ข้าชื่อโสระยะ เป็นคนจรหมอนหมิ่นพลัดมา ข้าไม่รู้จะไปไหน ข้าขออยู่กับยายที่นี่ไปก่อนได้ไหม ได้ แต่เอ็งต้องช่วยข้าทำงาน เริ่มเลย เอาขี้วัวนี้ไปตากแดดให้แห้ง ไว้ทำเชื้อไฟ เสร็จแล้วไปตักน้ำใส่ตุ่มให้เต็มทุกใบ แล้วเอาผ้าไปซัก จากนั้นก็มาผ่าฟืน โห นี่มันทาสชัดๆ จะอยู่ไหมล่ะ อยู่ก็ทำ อย่าบ่น ไม่อยู่ก็ไป อยู่ทำก็ได้ ดี งั้นก็ทำเลย เดี๋ยวข้าจะออกไปหากุ้งหาปลามาทำอาหารเย็น แล้วยายอยู่กับใคร อยู่กับลูกชายเฮงซวย มันไม่รู้จักทำมาหากิน เอาแต่เกะกะสำมะเลเทเมา มันไม่อยู่ติดบ้านหรอก หายไปที 4-5 วันถึงจะโผล่หัวมา ยายตัดหางปล่อยวัดแล้ว แล้วยายเจ้าของบ้านก็เดินบ่นออกไป เฮ้อ ลำบากลำบน โสระยะก็ทำงานไป เอาขี้วัวไปตากแดดยังที่โล่งบริเวณบ้าน แล้วจึงเอาถังไปตักน้ำมาใส่ตุ่ม กว่าจะเต็มหมดก็ทำเอาลิ้นห้อย โอ้ยเหนื่อย เป็นคนจนนี่มันลำบากขนาดนี้ ความที่ไม่เคยทำงานหนักมาก่อน ยิ่งตอนนี้อยู่ในร่างของผู้หญิงด้วย โสระยะเลยสู้ไม่ไหว ขอพักสักครู่ก่อนเถอะ โสระยะจึงไปอาบน้ำให้สบายตัว แล้วจึงมานอนพักในบ้าน เวลานั้นลูกชายหญิงเจ้าของบ้านได้กลับมาพอดี เฮ้ย ใครมานอนอยู่ตรงนั้นวะ อ๋อ นี่แม่ข้าคงหาเมียมาไว้ให้ข้าละสิ ว้ายไม่ใช่ ข้าพลัดมาเลยมาขออาศัยอยู่กับยายที่นี่ มาอยู่บ้านข้าก็ต้องเป็นเมียข้า อย่า แล้วลูกชายหญิงเจ้าของบ้านก็ปลุกปั้มโสระยะ เอ็งต้องเป็นเมียข้า ปล่อยข้า โสระยะจึงถูกขืนใจอีกครั้ง เสร็จกิจไอหื่นนั่นก็ออกไปไม่วายสั่งไว้ เอ็งอยู่บ้านข้านี่แหละ ข้าจะได้มาเอาเอ็งทำเมียอีก ทำไมพวกผู้ชายมันถึงได้หื่นกันอย่างนี้ โสระยะสงสัยแต่แล้วก็เข้าใจ เพราะตอนที่ตนเป็นผู้ชาย ตนเห็นผู้หญิงสวยๆก็หื่นเหมือนกัน หาทางเอามาบำเลอกามท่าเดียว พอตนเป็นผู้หญิงเลยถูกผู้ชายอื่นหื่นใส่บ้าง สักครู่หญิงเจ้าของบ้านก็กลับมา เห็นโสระยะยังทำงานไม่เสร็จก็ต่อว่า ทำไมเอ็งไม่ทำงานให้เสร็จ โสระยะจึงเล่าเรื่องที่ลูกชายยายกลับมาแล้วข่มขืนตนให้ยายฟัง วายตาเถนจริงเหรอ เอ็งอย่าเอาความมันเลยนะ ถือเสียว่าให้หมา เอ้ย ให้ลูกชายยายกิน แต่ข้ากลัวมันบอกจะมาข่มขืนข้าอีก เหรอ งั้นเอาอย่างนี้ พรุ่งนี้ข้าจะพาเอ็งไปสมัครเป็นคนใช้ที่บ้านท่านเศรษฐี เอ็งจะได้มีที่อยู่และที่กิน วันต่อมายายจึงพาโสระยะมาสมัครเป็นคนรับใช้ที่บ้านเศรษฐีคนหนึ่ง ชื่ออะไร โสระยะครับ เอ้ย ค่ะ เศรษฐีเห็นโสระยะก็ชอบทันที หน้าตาหมดจด ผิวพรรณก็เกลี้ยงเกลาเหมือนคนวรรณะดี ข้าจะรับเจ้าเป็นเมียอีกคนก็แล้วกัน เป็นบุญของแกแล้วโสระยะ โสระยะคิดว่าหากไม่ยอมเป็นเมียเศรษฐี ชีวิตก็คงลำบากลำบน มีคนมาลังแกก็ไม่มีใครช่วย แต่หากเป็นเมียเศรษฐีชีวิตก็จะสบาย โสระยะจึงยอมตกลงเลยได้เป็นเมียเศรษฐี มีความเป็นอยู่ที่ดี แต่ด้วยความที่โสระยะเป็นผู้ชายในร่างผู้หญิง เวลาเศรษฐีมามีความสุขด้วย ก็ทำให้ต้องฝืนใจสุดๆ ทรมานใจเหมือนกัน คืนนั้นพอเศรษฐีมีความสุขกับโสระยะแล้วก็ออกไป โสระยะนึกเสียใจในชะตาชีวิตที่ต้องกลายมาเป็นผู้หญิง ต้องระเหเร่ร่อนมาถึงนี่ ซ้ำยังถูกกระทำชำเราจากผู้ชาย โสระยะจึงร้องไห้ จนพลอยหลับไปแล้วเทวดาก็มาเข้าฝันบอก โสระยะเจ้ามันมีจิตใจหยาบกระด้าง ถึงกลายเป็นผู้หญิงเช่นนี้ เจ้าจงทำแต่ความดี เมื่อถึงเวลาอันควร เจ้าจะกลับมาเป็นผู้ชายดังเดิม โสระยะจึงทำแต่ความดี บริจาคทานแก่ผู้ยากไร้ ใส่บาตรทำบุญอยู่ไม่ขาด จน2 ปีผ่านไป วันหนึ่งโสระยะไปทำบุญที่สำนักสงฆ์และพระกาญจนะได้ถูกนิมนต์มาที่นี่ เมื่อโสระยะแลเห็นพระกาญจนะ ก็จำได้ว่าครั้งหนึ่ง ตนเคยพูดจาล่วงเกินท่าน โอ้ พระรูปนั้น ด้วยความสำนึก โสระยะจึงเข้าไปกราบและสารภาพผิด โสระยะได้เล่าให้พระกาญจนะฟังว่า ตนเคยเป็นผู้ชาย และได้เล่าเรื่องราวลำเค็ญต่างๆที่เจอมาตอนเป็นผู้หญิงให้ฟังด้วย พระกาญจนะยิ้มอย่างมีเมตตาแล้วบอกแก่โสระยะ โยม อาตมาไม่เคยถือโทษโกรธเคืองใคร หากคำพูดของโยมที่พลั้งปากล่วงเกินอาตมาครั้งนั้น จะทำให้โยมเป็นผู้หญิง อาตมาก็ขออโหสิกรรมให้ และขอให้โยมกลับมาเป็นผู้ชายดังเดิม สิ้นคำพูดของพระกาญจนะ โสระยะก็กลายเป็นผู้ชายทันที โสระยะดีใจยิ่งนัก จึงกลับบ้านไปหาพ่อแม่ลูกเมีย และตั้งแต่นั้นหนุ่มโสระยะก็มีจิตเมตตาทำความดีเรื่อยมา